นี่ นี่ โอ๊ย นี่ นี่เราตีทีแล้วก็บล็อก ปับ เบาะ นี่ โอ๊ย
เฮ้ย Never die เว้ย
หมูป่านี่เรียบร้อย ได้แล้ว เคลียร์หมูป่าเสร็จแล้ว คุณพี่อยู่ไหนเนี่ย
หืม
คุณพี่มายัง
ผมอยู่ข้างหน้าถ้ำสีเขียว
มาเลยมาเลย มาเลย มาเลย คุณพี่เข้ามาเลย มาให้ไว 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 เดี๋ยวเนื้อก่อน
เฮ้ยไม่ใช่เก็บไม่นี่เฮ้ยผมหาศพตัวเองไม่เจอ
อยู่ในนั้นแหละ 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 เก็บดาบก่อน เดี๋ยวผมไปฟาด นั่นแหละ เก็บของมาใส่ชุดให้เรียบร้อย
มันมีปิดไอ้นี่ไหมมันมีปิดแทงกันไหม
<laughs> ปิด PVP ไม่ได้
โอ้โห
ดูก่อน เผื่อจะทำได้ ไม่น่าได้วะ
ไม่นะ
<laughs> ไม่น่าได้ เอ้ยเราต้องหยุดเวฟไปก่อน
เห็นคำนี้
ไม่งั้นเข้ากลับเข้าไปในเวฟครั้งหนึ่งอาจจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้มาเยอะๆเลย มาเรื่อยๆเลย คือตอนนี้มีแมงป่องออกมาในเวฟแล้ว
อุ้ย
มันจะเดินไปเดินมาเลยล่ะ ไปเร็ว พร้อมยัง
หนึ่งตอนนี้กำลังอัพ
รอเพื่อนอัพ
ไม่ต้อง
โอเค ทุกคน โอเค เมื่อกี้ผมเผยกดหยุดคลิปไว้นะ ไม่ได้ดูเลยฮะ อัดไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ว่าเผยหยุดคลิปไปพูดไปเรื่อยเลย โอ้โห โอเค
โอ้ตอนนี้จนผมมีเกาะแล้วครับเนี่ยโอ้โห
ทุกคนมีเกาะกันหมดแล้ว ผมจำไม่ได้เลยว่า เมื่อกี้ผมพูดไว้ตรงไหน
<laughs> เดี๋ยวไปดูตอนตัดต่ออีกที
โอเค เดี๋ยวผมไปดู <laughs> เดี๋ยวดูต่ออีกที ตอนนี้เพื่อนผมไม่มีชุดครบเซตละ แต่ผมยังไม่มีเลย ผมไปทำกระสุนปืนก่อน โอ้ย จะติดกัน นี่ แคปอยู่ไหนวะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกระท่อมนะครับ
นี่กลับมาที่ท่อม กระท่อม เดี๋ยวใช่ไหมวะ
โอ้โหเนื้อ Cutting food อะไรกัน
ต้องใส่โซ่ไปด้วย ใส่ตัวไปด้วย
ใส่โซ่ด้วยเหรอ
ใช่ แล้วก็ใช้ material เนี่ยเป็นเชื้อเพลิง นี่จุดไฟ ทำเนื้อ ทำเนื้อ นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะทำอันนี้แล้วกันนะ ผมจะทำอันนี้ ผมจะทำเป็นซุปแล้วกัน
ใส่ไป
นี่ซุปผมมาแล้ว เดี๋ยวผมทำยาตื่นด้วย ยาตื่นด้วย
อะไรคือยาตื่น
ยาลดค่าสลบไง ทำให้ตื่นเร็ว
อ๋อ
โอเค ทำยาตื่นได้แล้ว เดี๋ยวเราเอายาเติมเลือดด้วย เอาโซใส่ไป อันนี้เดือคุณผมไม่เกี่ยว
เก็บยาตื่นได้มั่งดีฟ้า
ใช่ เดี๋ยวนี้ยาตื่นผม ยาตื่นผมครับไว้คุณเอาไปหมดแล้ว คุณต้องสั่งคราฟเองสิครับ
โอ้
อันนี้ยาเลือดผมนะอย่ายุ่งนะอย่านะ เซตยาเลือดไปที่เลข8แล้วกัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไหนมันคือซุปครับเป็นอาหาร บอกเลยอร่อยผมเคยกินแล้ว
โอ้อร่อยขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ มั่นใจ
เอายาตื่นมาเยอะดีกว่า
ทำเนื้ออีกแล้วกันทำซุปอีกแล้วกัน นี่เนื้อนี่ของผมโอเคยาตื่นผมมี5เดี๋ยวตัดก่อนมาทุกคนผมพร้อมแล้ว
ก็สิ
อ่ะคุณผมให้คุณเลือกว่าจะกลับไปที่ dungeon ฟาร์มโซหรือว่าเราจะไปเคลียร์ wave กันผมให้คุณเลือกเลย
ฟาร์มโซเลยยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
มั่นใจเหรอ
แน่นอน
คิดว่าจะชนะตัวเฮ่ได้เหรอ
หาความ หาความมั่นใจขนาดนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
นะได้ เอ้ยโอ้คุณใช้โล่กระจกแล้วว้าว โอเคคุณเป็นแทงแทนผมแล้วมา
อะ
แต่ตอนนี้ผมก็ยังวิ่งไวกว่าคุณอยู่
<chuckles> อะไรวะน่ะ
เนี่ย คือตอนนี้ผมเร็วไป The Flash เลยเว้ยจะบอกให้
แต่เรื่องพละ
เดี๋ยวจะมีชุดเกราะ Tek ด้วยนะชุดเกราะที่บินได้ไง
อุ้ย
ชุดเกราะบินปิแล้วก็ยิงแบบปืนไรเฟิลเหล็กไง
โห
ปืนไรเฟิล Tek ไงพัดมาไง ปืนเทพไง
มันจะอะไร ก้าวไกลขนาดนั้น
มาเลย คุณอยู่ไหนนะ
โอ้ ทำไมวิ่งไวจัง
ซึ่ง wave นี้ wave ก่อนจะเจอตัวเฮ่ เราจะเจอกับอีกัวโนดอนก่อนซึ่งตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่ายมาก เอ้ยหมายังอยู่
หมาใน
หมาเกิดใหม่หมาเกิดใหม่หมามันเกิดหมาเกิดเฮ้ยโดนตัว อ๋อยัง นึกว่าโดนตัวเฮ่แล้ว อ๋อหมาอยู่ข้างใน
มา
มันมาเป็นหมาใน ตัวเฮ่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 มันจะออกมาแล้วอะ โอเคเราต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนฮะเอากูอยู่ไหนเนี่ยเราต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดให้
เอาเลยนะ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปมันมีตัวเฮ่อยู่ในประตูผมจะเรียกมันออกมาให้ เข้าเลย นี่ฟันขาฟันขานี่ โอเค
โคตรโหดกระโดด โคตรโหดกระโดดฟัน
ปัญหาคือตัวข้างในนี่แหละฮะ เห็นตัวที่ใหญ่ๆไหมมันออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะตั้งโล่ให้นะแล้วคุณตีนะ
ได้
เฮ้ยฮึบฮึบฮึบกระโดด ฟันหลังมัน อย่าโดนกัดนะโดนกัดทีตายเลยนะ เคสเราได้อยู่มั่นใจฮะเรามั่นใจ
เฮ้ย
นี่แหละ
บอกแล้วมีความมั่นใจไหนขนาดนี้มาก่อน
เดี๋ยวมันจะมีทางลงไปอีก
เฮ้ย เฮ้ยผมท้อผมท้อ
ท้อนี่อันนี้คือทางลงเข้าสู่
ไม่
dungeon ชั้นต่อไปแต่เรายังไม่ลงไปนะ
เอา
เพราะถ้าลงไปมึงจะเจอกับความ
เฮ้ยผมท้อผมท้อ
นั่นแหละท้อดีละเราจะเจอกับโศกนาฏกรรมมายิ่งใหญ่เลยล่ะ
เมื่อกี้ผมวิ่งอยู่มันก็อืดเดินช้าๆมันเป็นรูปผมท้ออยู่
อ๋อ stamina หมด
อ๋อ
เหนื่อยไงเหนื่อยเราต้องยืนพัก
อ๋อนึกว่าผมท้อ
โอเคเราต้องกลับไปเคลียร์ wave ก่อนเพื่อเอาของที่ดีกว่านี้ในการลงไปสู้กับชั้นต่อไปแล้วกัน
สุดยอด
คุณมีโซนในตัวเท่าไหร่อะตอนนี้
ตอนนี้เหรอผมมี เดี๋ยวนะผมมีโซน้ำเงิน
ใช
10
่
ตอนนี้ผมมีโซดำอยู่17
ผมสามโซนน้ำเงินฮะน้ำเงินน้ำเงิน
ผมมี53
53ของผมก็มีอยู่60กว่าๆเดี๋ยวอีกเก็บอีกสักหน่อยนึงเราจะสามารถซัมมอนสัตว์ได้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่เราจะสามารถเรียกสัตว์มาช่วยสู้ได้ไงแต่ตอนนี้เราต้องไปฟาร์ม wave ก่อน
เราเรียกหมาในได้ไหม
ไม่รู้สิผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน เอาล่ะเราต้องไปเคลียร์
ทำไม
wave ต่อไปก่อนละตอนนี้คุณตับคุณอยู่ไหน
ผมห่างจากคุณประมาณ110 เมตรกว่า
โอเคเดี๋ยวผมเดินไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวคุณก็จะโดนดูดมาเองแหละ
โอเคใช่ตอนนี้เหมือนโดน ดึง
โดดดึงมา โอเคตอนนี้ผมเจอแมงป่องประมาณ10กว่าตัว
อะไรกัน
อยู่ข้างหน้ามายืนอยู่ตรงนั้น คุณอยู่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่คุณจะมาเนี่ย
อ๋อเจอประตูแล้ว
มา
อุ้ยน้ำหมดหิวน้ำ
น้ำไปกินไปกินในบ่อ
ไหนบอกจ้ะ
น้ำ เดี๋ยวผมจะเปิดแมงป่องจัดการแมงป่องรอมันไม่ต้องเปิดแล้วมันมาละ อุ้ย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 แมงป่อง เฮ้ยเฮ้ยแมงป่อง นี่เอ้ยตัวจะ แมงป่องตายหนึ่งตัวโอเคนี่ นี่
โอเคผมกินน้ำเรียบร้อย
มาเร็วๆมาช่วยกันสู้กัน
เฮ้ย ได้เลยแต่ตอนนี้ผมท้อ
จะสลบแล้วจะสลบแล้วจะสลบแล้วนี่ ไอ้นี่เฮ้ยนี่เอ้ยเอ้ย
ต้องอัพ stamina เยอะๆแล้วเริ่มท้อ
เริ่มท้อ โอ้ยโอ้ยจะสลบแล้วจะสลบแล้วคุณผมจะสลบแล้วผมจะสลบแล้วเอ้ยไม่ทันแล้วล่ะ
อ่ะ ผมให้ยาสลบ
นี่คุณ ตอนนี้คุณมาที่ตัวผมก่อนคุณมาที่ตัวผม
ไปหนึ่ง
มาหาลากผมก่อน
ของตัน ของตันนี่
เร็ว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 มาให้ไวเร็วคุณต้องปลุกผมก่อน
ผมต้องเข้าไปปลุกคุณ
ใช่คือในตัวผมตอนนี้มียาฆ่าสลบอยู่เอ้ยไม่ใช่เป็นยาลดค่าสลบอยู่คุณเอายาใช้เลย
ตื่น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 
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใกล้แล้วใกล้แล้ว ยาซิมูเลนใช่ไหมล่ะ
นี่ใช่ไหมล่ะ
ใช้เลยนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวจะตื่นไว
แล้วกดที่ไหน
กดใช้อะกด E ยุดให้ผมอะ แล้วคุณกินเอง
อะไรวะแล้วมันให้คุณยังไงอะ
ไม่เมื่อกี้เหมือนคุณให้ผมมาแล้วนะ มันขึ้นว่าผมมันโดนใช้ไป3 อันมันโดนใช้ไป3 อันหรือคุณเอาไปแดกเอง3 อันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อะไรวะเนี่ย
แต่ไม่ต้องแล้วผมตื่นแล้วผมตื่นแล้ว ฮึบกลับพังงาด ตื่นเร็วตื่นตื่นได้แล้วตื่น3 2 1ตื่นเฮือ
เย่
เย่ยาผมหายไป2 3 กระป๋อง
<laughs> ยาคนอยู่นี่
นั่นไม่ต้องแล้วล่ะ เดี๋ยวผมคาบชุดเกราะให้ครบเซตก่อนแล้วกัน ถุงมือมาเพิ่มฮะตอนนี้เดี๋ยวถุงมือลงทับกางเกงเนาะ
เฮ้ยอะไรกัน
โอเค
เฮ้ยเขาก้าวไกลแล้วมีไอ้ดาบอะไรวะเนี่ย
ดับอะไร
ดาบไซเบอร์อะไรสักอย่าง
ดับเทเกอร์ เอ้ยกบมาแล้วนะกบมาแล้วนะกูจะเจอกับกบแล้วนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยกบอย่านะกบอย่านะกบอย่านะ
ไอ้น้องกบมานี่มาโอ้โหโคตรแรง เฮ้ยแรงจริงเข้าแทบไม่ได้ ตาย
สลบอีกแล้วเรียบร้อยสลบอีกแล้ว
เสิร์ฟคู่เลย
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เรื่องเลยอะ โอเคทุกคนตื่นแล้วฮะเราจะเริ่มเว็บต่อไปกันละ
จัดไป
ค้างคาว ค้างคาวที่มีโอกาสทำให้ติดเชื้อนะระวังตัวให้ดี
โอ้โห อื้อหือดูคำเตือน
แบบเชื้อขึ้นสมองไงโควิดไง
โอ้คำเตือนซะน่ากลัว
ระวังระวังอย่าให้ติดโควิดนะ
ไปเลย
อันนี้เป็นโควิด2020
กินค้างคาวดีกว่าน่าจะอร่อย
นี่ นี่ นี่เรียบร้อยหมดแล้วเว็บค้างคาวง่ายมาก
ง่ายๆครับ ฟันไปเดียวก็ร่วง
นี่เลย
แต่ผม
มันเยอะเฉยๆแหละแล้วมันทำให้ติดเชื้อได้อันนี้เป็นจิงโจ้จิงโจ้นักมวย
เฮ้ยลูกพี่ผม
ระวังโดนเขาต่อยนะ
มี เฮ้ยเฮ้ย
เขาต่อยคุณได้นะเขาเป็นจิงโจ้นะ
เฮ้ยนักมวยใจเย็น
นี่ได้อยู่ได้อยู่มั่นใจ เคหมดแล้ว ตัวผมหมดแล้ว
เฮ้ยยังไม่หมด ไม่นะ
นี่ ผมจัดการให้แล้วไม่ต้องห่วง โอเคเป็นการทำอะไรที่ทุลักทุเลมากกว่านี้ เดี๋ยวผมกินอาหารก่อน
คุณ
ไปหาผมยังเต็มอยู่เลยดีมาก
คุณผมติด
ติดที่ไหน
ติดอยู่ตรงนี้ผมเดินไม่ได้ด้วย
คุณอยู่ไหนเนี่ย นี่โอ้โหผมสามารถเรียนรู้ชุดเทคได้แล้ว
มันติดไม่ได้คุณต้องเดินมาหาผมมันของผม
เหรอ
เดินไม่ได้มันกระดึบให้เอง <chuckles>
อ๋อคุณโดนดึงไงคุณโดนดึงมาหาผม
ใช่
ที่ผมเรียนรู้เดี๋ยวผมเรียนของก่อน นี่ผมสามารถทำชุดเทคได้แล้วอีกไม่นานแต่ผมยังไม่ทำหรอก
คุณต้อง คุณต้องเดินคุณต้องเดินมาหาผมก่อน
ผมกำลังเดินออกไปฮะ
ผมออกมา ไป
คุณอยู่ไหนเนี่ย ผมหาคุณไม่เจอเลย
ออกมาได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
ดีใจหลาย
โอเคมา ผมจะเปิดเว็บต่อไปละ เว็บที่13แพ็คคี ตัวนี้สามารถทำให้คุณสลบได้เพราะมันจะเอาหัวหม่งคุณ
โอ้โห
หัวแข็งไงหัวหินไง
หัวหินน่าสนุก
ใช่ฮะ เดี๋ยวต้องหาทริปไปเที่ยวละ
<laughs> โยงจนได้
เก่งไง เดี๋ยวต้องขอซ่อมโล่ก่อนโล่จะแตก
มันขึ้นบันไดมาได้ไหม
ได้ดิถ้าเกิดว่ามันขึ้นถ้าเกิดเราลอยมันขึ้นนะ
มันมองเห็นผม
แต่ผมก็
มองเห็นผม
เดี๋ยวมันจะหัวหม่งคุณเลยอะ แต่ตอนนี้มันมีเปรียบเป้าหมายของขาผมละ
มันบอก ใช่คนแรกคนรอให้ผมก่อนเดี๋ยวผมไปเอาดาบไซเบอร์พังของผม
อุ้ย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 เอาหัวคนหม่ง มันหม่งแรงมากมันหม่งแรงมากคุณมันหม่งแรงมาก แต่ผมตีแรงมันแรงก็ นี่ โอ้ยโอ้ยมันหม่ง นี่โอเคมั่นใจละ พร้อมสู้ต่อไป ผมมี material อยู่เท่าไหร่ นี่ผมสามารถ craft ดาบ Tek ได้แล้วนี่หว่า แต่ผมยังไม่ทำหรอกชุด
อะไรกัน
Tek ชุดที่สามารถบินได้ไง
เอ้า
แต่ผมยังไม่ทำนะ
อะไรกัน
รอ เพราะว่าผมจะไปทีละ step ไง ผมจะทำเพราะว่าชุด Tek เนี่ยมันบินได้ก็จริงแต่ว่ามันค่าพลังน้อยกว่า
อ๋อ
เกาะมันน้อยง่ายๆแล้วมัน craft เยอะด้วยใช้ material เยอะ ผมแนะนำให้ทำชุดหน่วยสวัสดก่อนดีกว่าตอนนี้ผมมีชุดหน่วยสวัสดครบเซตละ
ทำไมดาบผม
ส่วนชุดเหล็กผมทิ้งก็ได้เลยอะ
เฮ้ยคุณทำไมดาบผมมันฟันไม่ได้
อะไรดาบเทคอะนะ
ใช่
เพราะคุณยังไม่ได้ฆ่าบอสมันเลยไม่ปลดล็อก engram มั้ง
ไม่นะ
คุณไม่มี engram ไงคุณไม่สามารถใช้มันได้
อะไรนะข้าไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกแล้วเนี่ย
ใช่ ท่านไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกอ๋อใช่คุณยังไม่ได้ใส่ element คุณต้องใส่พลังงานให้มันด้วย
ไหนฟ้าเอลิเมนต์
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่บนบันไดครับ
นี่ครับมาแล้วผมเจอคุณละ
ไหนว่าเอลิเมนต์
โอ้คุณใส่ ผมจะเลือกเว็บต่อไปแล้วนะครับ
เฮ้ยประเดี๋ยวพี่ชาย
ไม่ทันแล้วครับพี่นี่สามเขาโอ้โห เอาเขาจ้วงคุณเลยครับ
โอ้โหจ้วงจ้วงจ้วงเหมือนพันอะไร
ไหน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 เขาดูดาบหน่อยเขาดูดาบหน่อย
นี่ครับ
นี่ดาบเทคคุณยังไม่มีพลังงานมันก็เหมือนดาบธรรมดาทั่วไปอ่ะ มันเบากว่าดาบเหล็กด้วย
ใช่ครับแล้ว ฟันไม่ได้ด้วยครับเจ็บใจจริงๆ
เพราะคุณไม่มี engram มันไงโอ๊ยมาตีผมเข้า
เอ้ยโอ้โห ลูกพี่ผมมาแล้วลูกพี่ ลูกพี่ผมมาแล้ว
ช่วยตีช่วยตีช่วยตีนี่นี่นี่โอ้โหไม่ใจ
แตกไปแล้วหนึ่งอือหือ
แตกละสองนะแตกละสอง ไอ้ตืบ
ไปโซนี่
นี่มันใจไม่โดนไม่โดน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสามดิสามไปดิ
เดี๋ยวแล้วนี่
อุ้ย สี่แน่นอนนะตัวนี้ หนีแล้วมันหนีแล้ว ผมน้ำหนักเยอะ
นี่ไงฟันหัวไปเลยไง นี่แหละผมมีชุดครบแล้ว เดี๋ยวผมอีกแป๊บนึงผมจะทำอันนี้ได้แล้วอ่ะ ทำนี้ก่อนดีกว่า
ไหนอะผมต้องใช้ energy อันไหนอะคุณ
ที่เป็น element นะครับคุณพิมพ์ว่า ELE อ่ะเดี๋ยวคุณจะเจอเอง เดี๋ยวผมจะใช้ ผมจะไม่ใช้เทคโนโลยีของพวกอนาคตนะผมจะใช้ของพวก คนยุคกลางไง
เออ
นี่ ผมวางป้อมแล้ว ไม่ใช่ป้อมนะ
โหป้อม
ไอ้กวางมาแล้วคุณระวังกวาง
นี่คุณมาดูดาบผม
นี่โอ้โหลองฟันโชว์ดิ
โหฟันทีเดียวตายเลยครับ
คุณลองกดคลิกขวาค้างดิฮะ ได้ไหมคลิกขวาค้างในการชาร์จอะ อ๋อไม่ได้ต้องใช้กระถุงมือดีกว่า ดาบเหล็กใช้ไม่ได้ต้องใช้กระถุงมือต้องใช้กระถุงมือ
ถุงมือ โห ซุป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  กินซุปก่อน
โอเคตอนนี้ค่าหิวผมเหลือเยอะมาก อ่ะผมกินซุปด้วยแล้วกันกินเป็นเพื่อน
โอเค
กระดูกแตก
เลือดไหลครับ
โอเคอะผมเลือดผมหายไหลละ เอาล่ะผมจะเป็นชุมอาวุธของชุมชนยุทธกลางอะ
โอเค อายุ
นี่เลยโอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ยิง แรงยิ่งกว่าดาบเทคคุณอีก
โอ้แรงจริงเดี๋ยวผมเป็นตัวบุกนะคุณเป็นตัวยิงนะ
ได้เลยครับระวังผม ระวังลูกศรขนาดยักษ์ด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมกลัวอยู่
นี่ไปเลยไม่โดน
ยิงให้ได้คุณ
ผมยิงไม่แม่นเลยผมยิงไม่แม่นเลย
ยิงให้ได้คุณยิงให้ได้คุณ
อ้าวคุณเคลียร์หมดแล้วอะผมยังไม่ได้ยิงเลย ดีมากคุณทำอย่างนั้นแหละดีมาก ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมยังไม่ได้ยิงเลย
โอ้แล้วคุณไม่ยิงแล้วมันขึ้นไปแล้วคุณ
อ้าวไม่บอกเดี๋ยวยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ตกลงมันเคลียร์ยิงละใช้ดาบดีกว่า มา เดี๋ยวผมไปเก็บกระสุนที่ผมยิงว่าวก่อน คือกระสุนคือพวกอาวุธพวกนี้ต้องยิงพวกตัวใหญ่ๆอะพวกแล้วก็พวกตัวช้าๆจะยิงได้มีประสิทธิภาพคุณจะยิงผมทำไมเล่า
โดนด้วยเหรอ
โดน ไม่โดนหรอกเกือบโดนอยู่
อ๋อ
เฉียดเลยอะเฉียดไปหูไปนิดนึงอะ
<laughs> ไวหูเลย
เดี๋ยวรอตัวใหญ่ๆเดี๋ยวจะยิงให้ดู
จัดไป
ตัวต่อไปอะ งูหางกระดิ่งไม่ใช่
อ่ะงูหางกระดิ่ง
ปิ้วไปเล่นหนึ่ง ดูไหมวะน่ะ น่าโดนอยู่ตัวหนึ่งไม่ตาย นี่อู้ทีเดียวตายเลยคุณ
ทีเดียวตายเลยเหรอ
นี่ คือก็จะโดนตัวทีเดียวตายเลยอะบางตัวตัวบางๆทีเดียวตายเลย
บ้าไปแล้ว
แต่ตอนนี้เรายิงไม่ได้ละเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ ก็ต้องลงไปเสี่ยงชีวิตแล้วฮะ
นี่ตอนนี้ชุดหน่วยสวัสดผม ครบชุดแล้วอุ้ย
ผมถูกแล้ว โอเคครับผม ผมเคลียร์งูแล้วตอนนี้ผมเคลียร์งูแล้ว เดี๋ยวผมทำอัพน้ำหนักก่อนน้ำหนักผมเยอะมากตอนนี้
ผมติดพิษครับ
ผมมีเนื้อเยอะมาก โอเคผมมีเนื้อน่องด้วยเนื้อน่องได้แล้วได้เนื้อระดับแรงไง อย่างงูโอ้ยิงงูแรงมากเลยเมื่อกี้หอกกระสุนใหญ่
พ่อวัวใหญ่
เดี๋ยวผมจะลองทำชุดเทคให้ดูนะ ผมจะลองดูว่าใช้ได้หรือเปล่า
จัดไป
แต่ element ยังใช้ไม่ได้อะ element อันแผ่นหนึ่งใช้ตังค์100โอ้โห บอกเลยอีกนาน ตัวนี้นกบินได้นกบิน
ฮะนกมันก็บินได้
ก็บินได้อยู่แล้ว เป็นนกปากทีเล็กอะง่ายๆเป็นนกที่มีปากเป็นทีเล็กอะ
โอ้ยนกปากทีเล็กน่ากลัวจริงๆ แต่ไม่เป็นไรดาบเอลิเมนต์
ฟันมาคุณต้องกระโดดฟันฮะ นี่กระโดดฟันกระโดดฟัน
เฮ้ยผมโดนฟันทีปิวเลย
นั่นแหละผมดักเลยผมไม่มีรัศมีพอ
เฮ้ย
เร็วๆเร็วๆผมบล็อกให้ผมบล็อกให้ผมกันให้
อย่าเพิ่งน้อย อย่าเพิ่งน้อยใจไปผมฟันไม่โดน
ผมรออยู่เร็วๆสิอย่าเพิ่งบ่น โอ้กูตีผมแรงมาก กูตีทีเดียวกรอบผมแตกเลยนะ
ใช่เหรอ
อย่ามาตีผมอีกอย่ามาตีผมอีกนะ แม่งกูจะโดนลูกดอกมรณะนะ
ไม่ โอ้ยใจเย็นลูกพี่ ผมไม่กล้าอือลูกพี่หรอก
ลูกดอกมรณะไง นี่ผมทำ element ได้แล้วเดี๋ยวผมลองดูก่อน
งั้นแปลว่าเราต้องอยู่ฝั่งซ้ายแล้วมันก็ต้องอยู่ฝั่งซ้ายขวากันจะได้ไม่โดนกัน
คุณดูผมนะดูจะใช้ได้เปล่าใช้ไม่ได้เนี่ยชุดเทคผมใช้ชุดเทคไม่ได้ เพราะผมยังไม่ได้
ทำไม
unlock engram แต่เดี๋ยวผมก็โอเคครับทุกคนครับผมขออนุญาตแล้วกันเนาะผมขอใช้สูตร unlock engram กันนะเพื่อที่จะได้ใช้ชุดเทคได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ฆ่าบอสกับเพื่อนผมไม่ได้ฆ่าบอสกันนะขออนุญาตใช้ unlock engram แล้วกันนะฮะ แป๊บเดียว
ใช่
โอเคทุกคนขออนุญาตนะฮึบนี่ อ้าวผมใช้แกมแล้วได้ไหมใส่ใหม่ดิ ใส่ใหม่ดิใส่ใหม่ดิใส่ใหม่ดิ ทำไมใช้ไม่ได้วะ ใช้ไม่ได้